ร้อยสามสิบสามบวกพี่น้องตัวนี้เง่าอ่างไงเนาะ
ครับ ครับ
หนัง หนังนาชายไงบางหางนุ่ม
หนังหนา อันนี้ขวนขวนดีนี่
ขวนดีครับ
ขวนดี
หางกับเขาท่าอยู่หางเนาะ
ครับขวนดี
เป็นพวงเป็นพวงดีอยู่ขากับ
ครับ ตา
มาตรฐาน
ตาแต้ม
ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่
ขวนธิดาทั้งเมืองก็มี
ครับ
ขวนทับดอกไม้ก็มี
ครับเอามีคนมาให้แล้วแสน
ขวนหับ
พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะคือเก่าล่ะครับ เลาะถ่ายควายคอกบ้านๆนะพี่น้อง เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากจะสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ถือว่าซอยการอนุรักษ์การเลี้ยงควายครับ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานพี่น้องผู้เกิดมาในรุ่นได้เห็นครับ คลิปนี้มื้อนี้ครับสิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายครับราคาควายเงินแสนนะพี่น้อง ของท่านอบตเพิ่น ควายสิงามบ่งามส่ำใดเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวท่านท่านอบต
อบตศักดิ์ชัย
เนาะชื่อเสียงไหนคือท่านบอกพี่น้องเพิ่นไหมนะ
อบตศักดิ์ชัย
ครับอบตซักเนาะ
ศักดิ์ชัย
ครับเป็นอบตบ้านหยังคือทางของท่าน
บ้านโนนสะแบง
ครับ
ตำบลคำแก้ว อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬเนาะท่านเนาะ
ครับ
ขอเบอร์โทรไว้ก่อนต้นคลิปเนี่ยครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่สองเจ็ด
ครับ
แปดเจ็ดเก้าเก้า
ครับมื้อนี้เพิ่นจะมาเปิดราคาควายพี่น้อง
ก้อยแม่
จักจักโตคือท่านทั้งหมดน่ะที่ที่จะเปิดราคามื้อนี้
สามตัวครับ
สามโตเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งตัวแรกก่อนครับนี่
ท้องสองเดือนนี่
ครับท้องกับพ่อใดล่ะท่าน
พอเพิ่นซื้อมาลูกเบิ่มพันล้านมาสั่นซื้อมาสองแสน
เดี๋ยวนะหมายถึงว่าพ่อเพิ่นนั่นบ่
แมนตัวทับนี่ครับ
พ่อพ่อที่ทับอยู่หั่น
แมนตัวทับด้วยนี่
อ๋อเป็นผสมเป็นลูกของเบิ่มพันล้าน
ลูกของเบิ่ม ครับ
ในท้องก็คือหลานของเบิ่ม
แมน
เนาะท่านเนาะ
แมน
ตัวนี้วัดเมื่อกี้นี่พี่น้องได้ร้อยสามห้าร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกเนาะแม่นบ่ท่านเนาะ
มาเมืองครับ ครับ
อันเพิ่นได้ลูกได้น้องจังไดล่ะท่าน
หาง ลูกแรกครับ
อยู่ในท้องเพิ่นนี่แม่นบ่ครับ
ในท้องครับ ครับ
ตอนนี้จักปีถึงสามปีแล้วท่านนี่
สามปีกว่าอยู่ดอกครับ
สามปีกว่าเนาะ
กล้วยครับ
ท้องแรกหัวแต่ได้ทับตัวหัวแต่ได้สองเดือน
ครับ
เป็นหลานเบิ่มพันล้านเนาะที่อยู่ในท้องเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ ครับขาใหญ่หางงามหางพัวดี
ครับ แข้งขาเพิ่นพี่น้อง
ขาใหญ่
เบื้องพัวหาง ก่อนสิเปิดก่อนสิถามราคาให้พี่น้องเบิ่งนี่ก่อนขวนเพิ่นก็ดีอยู่เนาะขวนเนาะ
ครับ ครับครับควรดี
ครับ
อันนี้เพิ่นว่าอัตลักษณ์เก้าเด้เพราะว่ามันมีสองนี่
ครับ อืม ครับ
อัตลักษณ์หานี่มีอันเดียว
ครับตาเพิ่นก็แต้ม
ครับตาแต้ม
ตาแต้มแก้มจ้ำข้อ
แต้มจ้ำครับ
ข้ออ่องหนึ่งสองอ่องเนาะ
ข้อ ครับบ้านกล้วยผูข้อ
เนาะครับเนาะหนาตันตึกเลยเนาะ
อ้วนคัก ตันพี่กีก
มึงเล็บพี่น้องเอ้ยมึงเล็บเพิ่น
เล็บงามเล็บม้วนงาม
ครับงาม ครับควายงาม
หางเมืองหางเมืองไทยเมืองไทย
อายุสามปีกว่า ครับเบิ่งขั้วหางเพิ่นพี่น้องเอ้ย
หัวหางงาม
ครับมันท้ายเนาะท่านเนาะ
โอ้อ้วนคัก
ก้นว่าเป็นบักนาวตัดเนาะท่านเนาะ
<laughs> ครับ
ครับ
เปิดเก้าหมื่นตัวนี้
นี่แหละพี่น้อง เปิดไว้เท่าไรก็ท่าน
เก้าหมื่น
ห้องไว้เก้าหมื่นพี่น้องนี่ต่อรองได้เห็นบ่ท่าน
ครับ ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ครับต่อรองกันได้พี่น้องเบอร์โทรให้ก้อนหน้านั้น
ครับ ครับ
อันนี้คือตัวแรกแล้วพี่น้องยาวได้ตัวนี้เนาะ
ครับ เง่าครับเง่า
ยาวพัวหางเขาทาเอาไปพัฒนาต่อนะท่านเนาะ
หัวหางดี ครับ
ลูกในท้องกับหลานเบิ่ม
ร้านเบิ่ม
ครับหลานเบิ่มพันล้านพี่น้องเลย
สองเดือนแล้ว
ครับบ่บ่ถือว่าแพงเนาะเก้าหมื่นนี่เนาะ
ครับ ผมว่าพ่อพ่อเอาไปพัฒนาอยู่
พอเอาไปพัฒนาต่ออยู่ ครับ อันนี้ตัวแรกพี่น้อง
ขาใหญ่
ครับเดี๋ยวอีกสองตัวเดี๋ยวเบิ่ง
ครับ
สองตัวต่อไปพี่น้องบ้านนี้ เอาผูกกันได้
อันนี้อันนี้
เคยมาเปิดราคาให้เพิ่นเทียหนึงเนาะท่านเนาะก่อนหน้านี้เนาะ
ครับ
ได้ยินแนวบ่ได้ยินแนวเด้อพี่น้องไกลทางบ้านท่านอบต
<laughs> ครับมาอีกแม่ใหญ่บัดนี่
รถผ่านไปผ่านมา เดี๋ยวเบิ่งอีกสองตัวพี่น้อง
ทอง
นี่ซื้อแม่สร้อยทอง จักปีแล้วเนาะท่านนี่เนาะ
โอ้ค่อยบ่
สิบห้าได้บ่
สิบ่สิบกว่าปีแล้วบ่ครับ
สิบกว่าปีได้เด้อเนี่ยมึงเขาเพิ่นเนาะ
ครับได้ได้
เนี่ยมึงเขา
ท้องสี่เดือนแม่นี่
ท้องทั้งไหนท่านนี่ท้องสี่เดือน
บัก บักล้านเบิ่มมาละ
อ๋อตัวเก่ามันบ่ทับตัวเนาะหลานเบิ่มเนาะ
ทับคุ้มตัวครับ ครับ
ตัวนี้ท่านลองวัดเบิ่งดูให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่ว่ามันสี่ร้อยสามแปดอยู่บ่หรือสี่ร้อยสี่สิบบ่นี่ ยาวเนาะกล้วยท่านแต่ละตัวนี่เนาะตัวแรกตัวสองนี่ยาวเนาะท่านเนาะ
ครับ
เพิ่นฮ้อนเพิ่นได้นี่เนาะ
ครับห่อน
กล้วยนี่ ต้องมีน้ำให้เล่นเนาะท่านเนาะ มีน้ำมีหดน้ำถ้าบ่ซั่นก็เซาฮับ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 แล้วกล้วย
อาบน้ำสายยางยางมาขึ้นมานอนมาขึ้นมา
อืม
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ยืนตรงๆลูกยืนตรงๆให้พี่น้องกันเบิ่งแน่นี่
มาอีก
ข้าได้ไปหาเที่ยวทางอื่น
มาอีก อีกหยด
เจิบ
หยดหยด
ร้อยสี่สิบ ร้อย ร้อย
ร้อยสี่สิบบวกอยู่หรอก
อ่ะประมาณร้อยสี่สิบพี่น้องตัวนี้
ครับ
ครับอายุก็สิบปีบวกเนาะสิบปีขึ้นเนาะท่านเนาะ
สิบ ครับ สิบสิบขึ้นอยู่หรอก
ครับสิบขึ้นหน้าเงาอ่างไง
ท้องสี่เดือนแล้ว
ท้องสี่เดือนหลานเบิ่มพันล้านพี่น้องในท้องเพื่อนนี่
ครับ เมืองรถเองเลงเลย
เอานมนมสีเต้า
สีเต้า
งามอยู่
อ่ายางวนเมืองยางวนเมือง
เขาเอายาเบิ่งพี่น้องคนเบิ่ง โซ่ตัวได้จังหน่อย
อ่างไงอ่างไง
ครับแม่แรกก็ซีซีเต้ากันเนาะแม่น่ะเนาะ
ครับครับสีเต้ากัน
ครับเป็นแม่นางพี่น้องตัวแรก
อ่างไงคุณ
เป็นแม่นาง ส่วนตัวนี้ก็สิบกว่าปีอ่างไง
หนังหนาโอ้ตึดเลย
หนังหนาซายใหญ่เนาะท่านเนาะ
แข้งไงขาไง
มักกะบก ครับขาใหญ่
คุณอ่ะ อุ้ยมามึงเอาคุณอ่ะ
เขาท่าดีครับ ครับเอาไปพัฒนาตัว
อันนี้เปิดแสนสอง
ตัวนี้ห้องไว้แสนสองพี่น้องแม่ม่านสองตัวแล้วแสนตัวนี้แสนสองก้อนนั้นเก้าหมื่น
มาคุยกันเอาเนี่ย ครับแสนสองเนี่ย
ครับ งามงามงามเอาที่เบิ้งนี่พี่น้องขวนยังก็ดีเนาะ
สูงไหมนี่ ครับขวัญดีเบิด
ครับหางก็
ตาแต้มนี่ตาแต้มครับนี่
หางก็งามอยู่ หางก็บ่ได้ดอกเนาะหางเนาะหาง
หางบ่ดอกครับหาง
ครับหางปกติ
หมูมันเหยียบปลายหางขาดหน่อยนึง
ครับ เอาตัวนี้แสนสองพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้แสนสองนี่
ครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะท่านเนาะ
ครับเลขตัวนึงหาลุงวะ
เดี๋ยวเบิ้งอีกตัวหนึ่งตัวอยู่ท้ายพี่น้อง
เอาพี่เอาพี่
เบิ้งควายงามของท่านอบตมันพี่น้องเลย
พี่เอาพี่ มึงดูหุ่นโอ้ยแต่สะอ่อน มามามา
เลี้ยงควายนี่บ่ได้มีแต่ทหารตำรวจนะท่านเนาะอบตก็เลี้ยงคือกันเนาะ
<laughs> ครับ <laughs> มันบ่ได้เลี้ยงยากดอกเลี้ยงควายน่ะ
บ่ได้เลี้ยงแต่ชาวบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยเลี้ยงควายนี่ ครับนั่นเลี้ยงง่ายๆแล้วว่าท่านอบตแล้วว่า แม่นี่แล้วงามนี่เก้าหมื่นนี่
ผมยังถึงไปแก้ยางตัว
ครับ
มือใดบ่ได้ไปแก้ยางกันนอนแย่งควายอยู่นี่แล้ว
อ่าเห็นควายก็มีความสุขนะท่านเนาะ
ครับ
เบิ่งแม่สุดท้ายพี่น้อง
<laughs> ท่านได้เลี้ยงควายน้ำบ่นี่
ผมก็จะไปเบิ่งควายคือกันแหละผมก็เลย
นั่นน่ะน้ำนี่น้ำหมักเนี่ยหันน้ำหมักเคี่ยวก็ห่อหมักน้ำตาลโลนึงกอกอาทิตย์ละเทีย
อ๋อ ครับเนี่ยตัวนี้
อ้วนตึ๊บ
ตัวนี้คือสายทั้งใบยกไว้ซั่นนะเนี่ยเบิ่งหรือสายเพชรอุดรคือท่านตัวนี้
มันมันกับบ่เซิงแม่สายพัฒนาแม่
ครับ
ยอดยอดยอด
มันกับผสมไปนี่เนาะ
ครับ
อันนี้แม่นางเนี่ยท่านนี่แม่นบ่นี่
แม่นั่งนี่สาวดอกคุ้นนี่
อ๋อสาวดอกคูณเฮาเฮาทับไว้ยังครับนี่
ทับแล้วครับ
ครับก็พอทางไหนท่าน
ทับกับสร้างอุดร สร้างอุดรครับ
โอ้สร้างอุดร
ครับ
ได้จักเดือนนะครับเพิ่นนี่
ว่ากันยานี่แหละ คดกำหนดขอดมัน
กัน กันยาน้ำห้องมันก็สิงหาอยู่เนาะ
ครับเดือน
เดือนนาเนาะ
ครับเดือนหน้านี่
เดือนนาพี่น้องทับสร้างอุดรไว้นี่
สร้างอุดร
มีคนมาให้ละแสนสามแล้วยังบ่ปล่อยพี่น้องอ้าววัดควบสูงให้พี่น้องคนใหม่นะครับ
ยอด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 
สิบร้อยสามแปดหรือร้อยสี่สิบอยู่บวกครับเนี่ยมึงนี่ โอ้ท่านเลี้ยงอ้วนดีเนาะเลี้ยงควายเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันนะพี่เอาพี่หันนะหันนะหันมากล้องยอดยอดยอดอยู่ดีดี
เออมาพี่ลูกมาพี่เร็ว
อยู่ดีดีอยู่ดีนี่หนึ่งเที่ยง สามสิบ สามบวก
อ่าร้อยสามสิบสามบวกพี่น้องตัวนี้
ครับ
เง่าอ่างไงเนาะ
ครับ
หนัง หนังนาใส่ไงเบิ่งหางนุ่ม
หนังหนา อันนี้ขวนขวนดีนี่
ขวนดีครับ
ขวนดี
หางกับเขาท่าอยู่หางเนาะ
ครับขวนดี
เป็นพวงเป็นพวงดีอยู่ขากับ
ครับ ตา
มาตรฐาน
ตาแต้ม
ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่
ขวนธิดาดังเมืองก็มี
ครับ
ขวนทับดอกไม้ก็มี
ครับ เอามีคนมาให้ละแสนสาม
ขวนหับ หาบเงินหาบทองมีเบิด
ท่านอบตจะปล่อยเท่าไรตัวเดียว
ตัวนี้เปิดแสนหกตัวนี้
ห้องไว้แสนหกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาติดต่อกับท่านอบตเพิ่นได้
ครับ
ถ้าทางอื่นเขามานี่เขามาเส้นบ้านคำแก้วเนาะ
ครับคำแก้วก็ได้
คำแก้วสิลัดไป สิลัดไป
บึงกาฬ
บึงกาฬ
ครับ
เขามานี่จักกิโลของท่านนี่
สิบสามโล
สิบสามโลเนาะ
ครับ
มันจะเป็นทางแยกกับพี่น้องถ้าเลี้ยว ถ้ามาจากโซ่วิสัยสิมาเส้นพรเจริญเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเนาะ
ครับเลี้ยวซ้ายตำบลคำแก้ว
เลยอบตมาหน่อยนึงเนาะท่านเนาะ
ครับครับ
เอาคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับมาเปิด ไอ้ กล้วยสาม
สามแม่
สามแม่ม่านเนาะท่านเนาะสิออกอยู่เดือนหน้ากับตัวนี้ละ
สามแม่มัน ครับตัวนี้ครับ
ครับที่เรียกกับทยอยๆออก พอกันไม่คลิปหน้าได้พี่น้องเด้ออ้าวขอบคุณครับท่านอบตครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ
ครับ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 